สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงเฉาเต๋อจื้อ เฉาเต๋อจื้อนี้จะเป็นตัวละครที่อยู่ในช่วงภาค 3 ตำนานราชามังกรเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชื่อเฉาเต๋อจื้อ เนื้อเรื่อง soulland 3 ตำนานราชามังกร อายุ 100 ปี พลังวิญญาณ 100 ก็คือในช่วงท้ายภาค 3 ก็บรรลุเป็นเทพเช่นกันเนาะ สังกัดสำนักถัง ตำแหน่งอดีตเจ้าสำนัก ก็คือจะเป็นเจ้าสำนักคนก่อนที่ถังอูหลินจะขึ้นเป็นเจ้าสำนักเนาะ นอกจากสังกัดสำนักถังแล้วก็สังกัดโรงเรียนเช็ค เป็นอดีตหัวหน้าเจ็ดประหลาดแห่งเช็ครุ่นก่อน เป็นพลเอกแห่งสหพันธรัฐ และเป็นโลหิตที่1แห่งกองทัพเทพโลหิตเนาะ ตำแหน่งของเฉาเตอจื้อก็สูงแทบจะแบบเกือบจะเป็นผู้นำของทุกหน่วยเลยเนาะ ถ้าเขาแยกร่างได้เขาคงจะไปเป็นประมุขหอเทพสมุทรโรงเรียนเช็คด้วยแล้วนะครับเนี่ยฉายาพรหมยุทธ์ไร้ลักษณ์เนาะ วิญญาณยุทธกระบี่ไร้ลักษณ์ วงแหวนวิญญาณ 6 ดำ 3 แดง คนรักก็คือจางซินนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมจางซินไม่มีสังกัดอยู่ในโรงเรียนเช็ค เพราะว่าเฉาเตอจื้อกับจางซินเจอกันในสำนักถังในหน่วยประจันบานเนาะ จางซินไม่ได้เรียนในโรงเรียนเช็คนะครับ พวกเขาเจอกันในสำนักถัง เฉาเตอจื้อมีวิญญาณยุทธเป็นกระบี่ไร้ลักษณ์ เป็นสายจู่โจมเนาะ คำพูดติดปากหรือว่าคำพูดเวลาจะใช้เขตแดนคือปากบอกไร้ลักษณ์กับมีรักเนาะ เฉาเตอจื้อเข้าศึกษาที่โรงเรียนเช็คในช่วงเวลาเดียวกับยุนหมิง และกลายเป็นหัวหน้าเจ็ดประหลาดแห่งเช็คหรือว่าหัวหน้าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์รุ่นก่อนหน้าถังอูหลินนั่นเอง เขาเข้าร่วมสำนักถังและได้พบกับจางซินที่สำนักถัง ในที่สุดเขาก็กลายเป็นเจ้าสำนักถังของสำนักถัง เขามีทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธความรักสถานฟ้าร่วมกับจางซิน เมื่อการฝึกฝนของเขาถึงระดับ 99 เขาก็ได้เข้าร่วมกองทัพเทพโลหิตและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งโลหิตที่ 1 แห่งกองทัพเทพโลหิต และมียศพลเอกแห่งสหพันธรัฐโต้หลัว และหลังจากที่เขาบรรลุระดับ 99 เขาและจางซินก็ไม่เคยใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธร่วมกันอีกเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเฉาเต๋อจื้อเนาะ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดหรือเพื่อนๆสงสัยเรื่องทักษะความรักสถานฟ้าผมทำคลิปไว้แล้วเนาะ เพื่อนๆหาชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ